สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายสำบายดีครับ ยามเช้าๆครับ พามาชมสวนบักอึของพ่อใหญ่พล พิกัดอยู่บ้านหนองคู ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชครับ งามอยู่ครับ แต่ว่าหั้นกูดครับ ใบหยิกใบงอ มันเป็นแบบนี้ อาการบ่เป็นหน่วยครับ สิบ่มีหน่วยเลยนะครับ เป็นงามแต่ใบงามแต่เครือครับ มันหยิก คันยอดหยิกนี่ใบหยิกนี่สิบ่เป็นหน่วย อาการแบบนี้คือบ่ผ่านครับ เป็นเชื้อรา คันเชื้อราลงคือพวกเฮ็ดสวนนี่ก็เจ๊งเลยครับ แก้บ่ได้ครับ ใบหยิก ยอดกูด งามก็บ่มีหน่วยครับ มันเป็นอิหยังบุ สาเหตุมันบ่รู้คือกัน หน่วยบ่จับ นี่นะครับ ถ้ายอดเป็นแบบนี้ คือบ่เป็นหน่วยเลยครับ งามอยู่ แต่ว่าหน่วยบ่มี ปีนี้พี่น้องก็พบกับปัญหา เป็นโรคเชื้อราครับ เป็นโรคยอดหยิกใบกูดนี่แหละครับ ปัญหาก็คือหมากบ่จับ มีแต่งามใบงามเครือซื่อซื่อบ่มีหน่วย บักอึงามงามแต่ว่าบ่มีหน่วยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เจ๊งครับ เจ๊ง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตาม มาเป็นกำลังใจให้ครับ เบิดทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามากดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ